สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาลองเพาะหมาก ลูกหมากที่มันแห้งตามต้นไม่รู้ว่าจะขึ้นไหม จะลองเอามาเพาะดู ถ้าจะให้งอกจริงๆต้องเป็นหมากที่สุกแล้ว แดงๆอยู่นั้นน่ะ งอก 100% แต่อันนี้คือแห้ง อุปกรณ์ก็จะมีขุยมะพร้าว อันนี้ ลองเพาะกัน เนี่ยมันแห้งจนแบบแกะออกมาแล้วเห็นกะลาเลย แกะได้เนี่ย เห็นกะลา สามารถเห็นกะลา ถ้างอกเคลือบยูริเทนสวยมาก ลองดู ลองเพาะดู อันนี้น่าจะไม่รอดแล้ว มีรูแล้ว น่าจะไม่รอด อันนี้น่าจะได้ ใส่ลงไปในตะกร้าที่ข้างล่างก็จะเป็นขุยมะพร้าว
ถังที่ไม่ได้เสียนะ ใส่น้ำกันใส่น้ำ
เดี๋ยวเรามารดน้ำ พอกบแล้วเราก็จะรดน้ำ
เอาเลยเลย
แล้วก็ทิ้งไว้จนกว่า น่าจะประมาณสักเดือนหนึ่ง อันนี้เป็นหมากเก่าแล้ว หมากที่มันแห้งบนต้นแล้ว ช่วงนี้หมากยังไม่แก่ก็จะหายากหน่อย ก็เลยจำเป็นต้องเอาหมากเก่ามาทดลองความงอกดู
ได้ถึงคืนกันด้วยนะ พี่
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ต้นใหญ่
สวัสดีค่ะ
ต้นนั้นที่ปลูกก็ถอนมา